มาอัปเดตมะละกอที่ปลูกเมื่อวานค่ะ เนี่ยก็เดินรดน้ำให้เขานิดนึงค่ะ เพราะว่า <laughs> ฝนไม่ตกกลัวกลัวเขาจะเหี่ยว ที่ปลูกไว้เมื่อวาน รดน้ำให้เขานิดนึง ก็ดูแลเขาเต็มที่ค่ะ ไม่ได้บังแดดอะไรให้ค่ะ เพราะว่า อยากให้เขาแข็งแรงอะ นี่ค่ะ ที่มาปลูกไว้เมื่อวานสิบห้าต้น ค่อยๆลงไปค่ะ มีอะไรลงก็ลง ภาพโดยรวมเขาก็โอเคค่ะ ยังไม่เหี่ยว แต่ถ้าวันนี้ไม่รดน้ำก็ คอห้อย <laughs> กล้วยก็ ยังไม่ได้ตัดหญ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนค่ะ มาทยอยตัดหญ้าเพราะว่าฝั่งนู้นเราตัดตัดนาตรงนานะคะ ตัดเรียบร้อยหมดแล้วตรงคันนา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตัดแถวนี้ค่ะ ตัดผักบุ้งออก ตัด หญ้าออก ให้เขาเตียนนิดนึง แล้วก็ เอาฟางคลุมนิดนึง บำรุงเขาหน่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆดูแล ค่อยๆอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า ตอนนี้เราก็ ลงยังไม่เต็มที่ค่ะ ตอนนี้ก็ลงที่มากสุดก็คือกล้วยหอม กับมะพร้าวค่ะ มะพร้าวก็หลายต้นอยู่ค่ะ จะเป็นร้อยต้นละ <laughs> เท่าที่นับก็น่าจะประมาณห้าสิบขึ้นแล้วอะค่ะ ห้าสิบหกสิบขึ้นแล้วมะพร้าวน้ำหอม ปลูกฝั่งนู้นด้วย แล้วก็ฝั่งรอบนาคันนาเนี่ยค่ะ คันนาทองคำข้างใน กับคันนาข้างนอก รอบคลองไส้ไก่เราอะค่ะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่า เขา เขาโอเคไหม ก็โอเคค่ะเนี่ย ประมาณเนี้ยค่ะ สองเดือน ลงไปสองเดือนละ เนี่ยค่ะ อืม รู้สึกว่า รู้สึกเพลี้ยลง เนี่ยค่ะ เพลี้ยลงแล้ว เดี๋ยวต้องรีบกำจัดแล้วไม่งั้นหมด เพราะว่า ถั่วฝักยาวเรา อุตส่าห์ตั้งใจปลูกมากเลยเนี่ย ดูดิ ต้นเบลเลอร์เลย อันนี้แตงไทยค่ะ ต้นนิดเดียวเองออกดอกละ จะไหวหรือ <laughs> ไม่เป็นไร นี่ค่ะ ฝั่งนี้บวบต่อยอดละ เดี๋ยวต้องเอาไม้มาทำค้างให้เขาขึ้น นี่ค่ะ เพลี้ยลงอ่ะ เพลี้ยดำๆอ่ะเนี่ยเดี๋ยวต้องเอา น้ำยาล้างจาน มาฉีดให้เขาสักหน่อยหนึ่ง ต้นนี้ยังไม่ขึ้นค่ะสวย ให้เขาขึ้นราวไป ทำอุตส่าห์ทำราวให้เขาขึ้นไม่รู้เขาจะขึ้นหรือเปล่า นี่ค่ะก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ คลองไส้ไก่เราก็ <laughs> ปลาก็เห็นหลอมแหลมหลอมแหลมไม่รู้ไปทางไหนหมด เนี่ย เดี๋ยววันนี้จะเอาแยงมาปิดตรงนี้ค่ะปิดรูท่อฝั่งนี้ กับฝั่งนู้นค่ะ เพราะว่า น้ำเลยท่อละ เดี๋ยวน้ำออกข้างนอกแล้วมันจะ ปลาน้องปลาเขาจะออกไปเที่ยวข้างนอก <laughs> นานเมื่อวานยังเห็นตรงปากบ่อตรงนั้นที่ปล่อยอะค่ะ น้องข้ามมาฝั่งนี้ละฝั่งนาละ เนี่ยผักบุ้ง ผักบุ้งไม่ได้โรยนะคะใช้ดำเอาใช้หยอดหลุมเอา โอเคอยู่ แต่ผักชีไม่ขึ้นมาให้เห็นเลยอ่ะขึ้นหรือยังอ่ะ อืม เนี่ยขึ้นมาแหลมๆเนี่ย ไม่แน่ใจว่า จะไหวไหม ไม่เป็นไรค่ะขึ้นมาก็โอเคไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร ไส้ไก่เราก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ แต่ภูมิใจอ้อยมาก เขาบอกว่าอ้อยนี่กินไม่ได้นะทำไมคะ เขาบอกว่าเอาไว้ทำยา <laughs> กินได้นั้นแหละขอให้ปลูกได้ก็จะลองกินให้หมดเลย นี่ค่ะก็ดูสิ ให้อาหารไปยังลอยอยู่เลยน้องปลาหายไปไหนหมดไม่รู้ลงไปพันตัว สนิท ต้องค่อยๆดูกันไป เขาไม่ไปไหนเราเขาอยู่แถวนี้แหละ ถ้าเขาไม่ตายแต่ถ้าเขาตายเราก็ต้องเห็นสิเขาลอยเขาอะไรเงี้ยแต่ทีนี้มันไม่เห็นลอยไง เราก็เลยว่ามั่นใจว่าน้องยังอยู่แต่อาจจะว่ายน้ำอยู่แถวๆนี้หรือไม่งั้นอาจจะข้ามมาตรงนา ให้เขาหากินไป ธรรมชาติ ให้เขากินบ้าง แล้วก็ให้เขาหากินเองบ้าง ไม่น่ามีปัญหา ทีนี้ถ้าเอามาลงไม่ปล่อยแล้ว <laughs> สงสัยต้องใส่กระชัง ใส่กระชังเหมือนกบปลอดภัยกว่าเดี๋ยววันนี้จะเอากระชังมาต่อตรงนี้ค่ะเดี๋ยวพาน้องมาทำ ให้อาหารเขาก็ยังดิ้นดุบดิบดุบดิบดุบดิบอยู่ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตให้ดูไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเราเองก็ยังลงไม่เต็มที่ รอ รอลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะลงทีเดียวตูมไม่ได้ เพราะเรางบน้อย เรามีอะไรลงก็ลง เพราะเราเพาะเอง เพาะเองปลูกเองค่ะ ธรรมชาติ ไม่ต้องไปหาซื้อเขามาก เราก็หาซื้อแค่เฉพาะที่เราไม่มี อันไหนเราพอจะเพาะได้เราก็เพาะ เลี้ยง นี่เอากบมาก็คือขั้นทดลองอะค่ะ แล้วก็เอาปลามาก็ขั้นทดลอง แต่ตอนนี้ปลาก็ยังมองไม่เห็นภาพ เพราะว่าน้องยังตัวเล็กอยู่ไม่แน่ใจเขาไปหลบตรงไหนให้อาหารก็เห็นดุบดิบอยู่ค่ะ แต่ว่าเห็นน้อยอะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ สำเนียงบ้านสวนขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้สำเนียงบ้านสวนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆอัพคลิปอัพอัปเดต คลิปต่อๆไปให้ดูค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ